สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ภาพล่าสุด เอ๋ มิรา อดีตภรรยาไพบูลย์ ศัลยกรรมหน้าอก เปลี่ยนลุคจนจำไม่ได้ ทำเอาฮือฮากันทั้งโซเชียลเมื่อ เอ๋ มิรา ทุบหน้าใหม่ สวยจนเปลี่ยนชีวิตจนใบหน้าไม่เหลือเค้าเดิมสมัยคบครูไพบูลย์ โดยงานนี้ เอ๋ มิรา ก็ได้ลงทุนทำศัลยกรรมครั้งใหญ่ โดยการเสริมจมูก ทำคาง และทำศัลยกรรมตาสองชั้น ต้องบอกว่าสวยฉุดไม่อยู่ ล่าสุดต้องบอกว่าสวยฉุดไม่อยู่ เมื่อ เอ๋ มิรา ปังไม่ไหวหลังทำศัลยกรรมทุบหน้าใหม่ ล่าสุดขึ้นเขียงอัพไซส์ทำนมปิดตำนานลาจอแบน โดย เอ๋ มิรา ก็ได้เผยรูปภาพขณะทำหน้าอก 380 ซีซี และได้ระบุข้อความว่า เมื่อน้องยังเด็กอยู่ ตอนนี้น้องโตแล้วนะ แฮชแท็กทำนมวันแรกจ้า ในขณะที่อาจารย์ประจักษ์ชัยก็ได้ระบุข้อความว่า แฮชแท็กเฮ็ดนมเด้อ บ่ได้เฮ็ดหน้า เอ๋ มิรา จอไม่แบน ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดของ เอ๋ มิรา อดีตภรรยาไพบูลย์ หลังศัลยกรรมหน้าอกเปลี่ยนลุคสวยแพงขึ้นกว่าเดิมมาก โดยงานนี้ เอ๋ มิรา ก็ได้เผยภาพล่าสุดผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว อัปเดตอาการหลังศัลยกรรมที่หายดีกว่าเดิม ซึ่งเธอนั้นจะเปลี่ยนลุคไปมากแค่ไหน เราไปชมภาพพร้อมๆ กันครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ ขอบคุณครับ